ไอ้ต้องไง
ผลงานครูวินที่นี่
ไอ้ต้องไงนี่
ฮะ โอ้ผลงานจากตัวเล็กพี่น้อง
นี่เอ้ยเขียนจะออกแล้วเนี่ย
<laughs>
เออเขียนจะออกกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
มุนเป็นหนึ่งใบ
เด้อ
สบายดีสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้มาอยู่กับซองแม่ครัวนะพี่น้อง คือแม่ยกแล้วก็ อีแม่ของครูคิวเอง มาเบิ่งว่า เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังปิ้งเขียดเมนูปิ้งเขียดแล้วก็อันนี้ก็คือกำลังสิเฮ็ดคั่วเขียดนะพี่น้อง เบิ่ง คักๆอันนี้ก็สับๆให้มันมุนก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนกันอันนี้ปิ้งเขียดก็ง่ายๆพี่น้อง
เสียบแล้ว
เขียด ฝนตกแล้วพี่น้องอยู่บ้านเฮาโอ้มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อ
มาพิงเธอเออนี่พิงเธอนี่ปี
ไปไสบ่ได้นี่ ก็บ่แม่นครูคิวไปไต่ดอกแม่น อ้ายเคยไปไต่แล้วเอามาให้กินพี่น้องครูคิวบ่ได้เอาไฟขาดหัวมานี่ โอ้มีจังหวะมันเนาะต้องทบขามันที่ปิ้งเขียดนี่ๆ โอ้คันถ้าบ่เอาขามันขึ้นมานี่มันไฟไหม้บ่ได้เนาะ
แม่นละ ไว้เด้
การนี่ปิ้งให้แม่เจ้าเฮือนกินพี่น้องก็มีแต่เกลือเอาเกลือทาแล้วก็แล้วเพิ่นบ่กินแป้งนัวเด้ อันนี้อันเมนู นี่เป็นเมนูวัยรุ่นพี่น้อง เอิ้นว่าเป็นเมนูคั่วเขียด ก่อนอื่นมันก็ต้องสับให้มันมุนแล้วก็ อันที่จะใส่ก็คือนี่ครูคิวได้ไปเก็บมาไปตากฝนไปเก็บอยู่สวนมานี่พี่น้อง <laughs> มีหยังแด่ อันนี้ก็คือ
ทำผู้เหลียงจะสั่ง
ผักเตเนาะอยู่บ้านครูคิวเอิ้นว่าผักเตภาษาลือนี่แหละพี่น้องผักเต
ให้คนไทย
ภาษากลางเอิ้นว่าผักอีเลิศ นี่แหละพี่น้องผักอีเลิศ แล้วก็ตัวนี้ นี่แม่น ใบจอมนะพี่น้องเนาะ ใบจอม ก็จะมีกลิ่นที่ว่าหอมแล้วก็สามารถฆ่าคาวได้ก็เอามาใส่นำใบจอม แล้วก็ หัวสีไข่นะพี่น้องเนาะ
ไปเบิ้งแม่ตำ
หัวสีไข่แล้วก็มายังอันนี้ มีน้อยพี่น้อง ปลูกกำลังขึ้นมากก็เก็บลายยันอีเมเบา <laughs>
ใส่ที่ไข่ใช่ได้ไหม
อันนี้แม่น ผักอีตู แม่นอะ ไทบ้านเฮาเอิ้นว่ากำกอพี่น้อง
นี่ซอยเซ่เออ
อุ้ย <laughs> นี่มันฝีมืออีแม่ ช่องแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อใส่ชื่อว่าเมนูช่องแม่ครัว ก่อนอื่นก็ต้องซอย หัวสิไข่ก่อน นี่พริก หัวสิไข่กระเทียมนะ เกลือ ผงชูรสใส่เรียบร้อย นี่คืออาหารเที่ยงของมื้อวันจันทร์เด้อพี่น้องครูคิวบ่สามารถที่จะไปโรงเรียนได้เพราะว่ามื้อวานนี้วันอาทิตย์ก็ฝนตกเบิดมื้อฝนรินนะพี่น้องมื้อนี้ก็ยังรินอยู่ ก็บ่สร้างสิไปนะพี่น้องเนาะเพราะว่าใส่รถจักรหั่นแหละ ไปก็ต้องเปียกก็ต้องหนาวหั่นแหละก็คือ ไปขอบทางโรงเรียนแล้วพี่น้องครูคิวก็มีชั่วโมงไปขึ้นห้องม.71ก็ถือว่า ขอบทางโรงเรียนแล้วบ่ได้ไปเบิ่งมื้อแลงถ้าว่าฝนเซาก็ สิได้ออกไปนะพี่น้องเนาะ ก็เบาๆแล้วพี่น้องฝนก็รินเบาๆแต่ว่าตอนเช้านี่โอ้ไปไสบ่ได้เลย นี่ ฝน เบิดคืนมื้อนี้พี่น้อง และนี่คือส่วนที่เหลือนะพี่น้อง <laughs> เราจะบ่เห็นหมดเพราะว่ามันค่อนข้างหลายแต่ว่ามันก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องอันนี้แม่นใช้วิธีการไปไต่เอาพี่น้องไปไต่เอาอยู่ทุ่งนา เอาอันเพิงขาดหัวนี่แหละเอาไฟขาดหัวนี่ไปส่องเอา เราก็จะเบิ่งจากแสงของมันเวลาเราไปไต่เราจะเห็นแสงของมันเป็นอยากเป็นสีแดงๆหั้นนะพี่น้องคันเห็นแล้วแม่นโลดย่างเข้าไปจับเอาเลย บ่ต้องย้านแหละ ตามแต่คนถนัดคนถนัดหลายก็ได้หลายถนัดน้อยก็ได้น้อย ก็สามารถเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างกินได้พี่น้องเนาะสามารถอ่อมสามารถเอาะสามารถแกงอิหยังก็ได้คั่วจืนหยังก็ได้เบิดย่าง ย่างเฮ็ดแห้งก็ได้พี่น้องคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เอามาตะกี้มันซอยชนิดเบิด โอ้พี่น้องเด้อันนี้มันเนื้อเขียดแล้วก็
น่า
เครื่องตำหั่นเนาะเครื่องเทศหั่นแล้วก็ผักที่เอามาหั่นจะซอยเป็นแบบนี้พี่น้องซอยแบบนี้ เบิดเลย ก็ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด นี่เบิ่งร้านหน่อยกี่ดีนี่ ลงมาตกเลย ว่ากันโดยหมอพี่น้อง <laughs> หมอที่ครัวคือว่ากระทะอันนี้หนาสุดพี่น้องตั้งแต่สมัยอีพ่อเป็นบ่าวพุ่นแหละ ก็ อีแม่ว่าบ่อยากให้ใส่กระทะตัวอื่น <laughs> ใส่ตัวนี้แหละพี่น้องมันทนนะพี่น้องเนาะตั้งแต่อีพ่อเป็นบ่าวพุ่นโอ้ฮู้ก็ฮู้อันนั้นอีก เวลาปรุงก็ต้องได้มีอันห้องจับมือนั่นแหละ ก็น้ำมันใส่เอ้าผักใส่พร้อมเลย เมนูอยู่นี่ไปเป็น <laughs> เชฟอยู่ร้านอาหารได้บ่นี่ โอเค รอทานน้ำมันร้อนพี่น้องรอทานน้ำมันร้อนนิดนึง และแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะพี่น้อง รอถ้าเบิ่งว่าหน้าตามันสิเป็นแนวใด ความจริง แม่ครัวนี่ก็เป็นเอื้อยหั่นแหละพี่น้องแม่ของน้องนิ่งนั่นแหละอยู่คนละเฮือนแล้วแต่ว่าฝนตกเพิ่นก็บ่ได้ไปไสก็เลยมาเล่นอยู่เฮือนเฮานี่ ก็เลยให้เพิ่นแต่งกินสู่แม่กิน <laughs> แต่งเสียที่บ่กินนำติ
กินอ้อ
<laughs> น้ำใส่อีก
ใส่อย่างมันไปสุก
โอ้ โอ้ โอ้คั่วเขียดแล้วเอาน้ำใส่อีกเนาะ เดี๋ยวต่อไปก็คือรอท้าให้มันสุกเบิ่นดิ
แม่น
กินได้เลย
กินได้ แซ่บ
อ้าวลองเบิ่งพี่น้อง นี่เนาะมันกำลังสิสุก เดี๋ยวก็หลังจากอันนี้สุกแล้วก็สิแม่นไปกินนั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวครูคิวสิตัดไปบ่อนไปกินเลยว่ามันสิแซ่บส่ำใดแม่ยกเพิ่นว่า ต้องขาดบ่ได้แท้ๆก็คืออันนี้พี่น้อง แม่นหยัง
ผักละผักเนา
บ้านเฮาเอิ้นผักละ หรือว่าผักเนาแต่ว่า ถ้าจื่อบ่ผิดนี่ภาษา พี่น้องทางฝั่งไทยน่าจะเอิ้นชะอม ชะอมนะพี่น้องเนาะแต่ว่าภาษาอังกฤษจักแม่นหยังครูคิวก็บ่รู้แหละ <laughs> โอ้รสหอมขึ้นมาแล้วพี่น้อง โอเคพี่น้องและเมนูก็ถึกวางอยู่เทิงผ้าขาวแล้วพี่น้องนี่คือผ้าขาวเที่ยงนะพี่น้องเนาะเบิ่งกันสังเกตเบิ่งมีหยัง นี่คือปิ้งเขียด
โอ้กินข้าวน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> อีแม่อยากแห้งบ่นั่น ปิ้งเขียดก็จะเห็นแต่ซ้ำนี้พี่น้องเพราะว่าอีกสองหีบยังบ่ทันสุกสุกส่ำใดกินส่ำนั้นก่อนอีแม่หิวแห้ง
นั่งไปเอินไป
ก็อันนี้คือหน้าตาของขัวเขียดอันนี้แม่นจานของอีแม่กับอีพ่อเพิ่นบ่กินผงชูรสแล้วอันนี้แม่นของ พวกเฮากินผงชูรสก็อีกถ้วยหนึงหั่นแม่น นี่
กินเยอะ
แม่ครัวจะเอาไปกินอยู่เฮือนนำสามีเพิ่น แต่ว่าฝนตกไปจังได๋แม่ยก ฝนตกนี่
นะตกนะ
ฝนตกจังได๋พี่น้อง
ย่างมา
โอ้
โอ้ย
บรรยากาศพี่น้องกินข้าวนั่งเบิ่งสายฝน อันนี้ก็คือเป็นห้องห้อยของอัน
กินมันยัง
ต้มไก่พี่น้องต้มไก่ตอนเช้าครูคิวกับ แม่ครูวินต้มไก่ตอนเช้า อันนี้เป็นยังเหลือไปเนาะห้องห้อยกินอันนี้แหละพี่น้อง แล้วก็เขียดเนาะเมนูก็คือคั่วเขียดต้มไก่ปิ้งเขียดโอเคพี่น้อง แต่ละอันจะมีสองถ้วยก็คือมีผงชูรสแล้วก็บ่มีผงชูรสอีพ่อกับอีแม่กินบ่มี ครูคิวกับภรรยากินตัวมี ครูวินกินแล้วครูวินขี้ดื้อกินแล้ว ลูกบ่กินอีกติ ครูวินบ่ได้ซนน้ำพ่อน้ำแม่เลยฟังเพลงพี่น้อง กินกันแบบนี้เลยพี่น้องนี่ คำเขาคุยแล้ว
เบื้องนี่เนาะที่เผ็ดตา
เอา
เออไปเอาเขามาเอาแบง
โอ้
เบื้องหูทื่อเผ็ดตา
รสชาติโอเคอยู่พี่น้อง นุ่นใช่ป่ะ
เสียบไหม นุ่นเสียบบอกที่ได้กินเตือน
กินน้ำนะบัวตองนะ
เบิ่งลูกชายฟังครับพี่น้อง บ่กวนเลยปกติจะกวนพาเขานะ
กินโจ๊กนี่คุมอะไรทำไม
จะฟังเขา สั่งข้าวให้วันหรือจะสั่งข้าวบาน
เจ้าเนี่ย
ลืม
เฮ้ย
ไม่ร้องเขาเตะอยู่ ไม่เขาจะเขาจะไม่ร้องเขาจะหนีเขาสิ
อ้าวเปิดดูไม่ทางเปิดได้ลูกพอมันจะหายเปิดนะ <laughs> เนี่ยตึกหาตึกให้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ย
ไปเลยนะ
เอาแล้วเอาแล้วนี่นี่ น้ำไม่ลงน้ำไหม <laughs> พอกินได้พอกินได้มา พอกินได้ไหม พอกินพอกินพอกิน ยังไม่กินดื้อแก <laughs> นั่นพอ อยู่ดี <laughs>
这样吃นะกินนะ
งาม แม่เอ้ย อันนั้นมาลูกนะ เข็ดปิ้งพี่น้อง โอ้
มาจะมาว่าอยู่แต่ไม่เป็นหนังยังไม่ยัง
ผลงานครูวินที่นี่
นี่
โอ้ผลงานจากต้นเล็กพี่น้อง
เขียนจะออกแล้วเนี่ย เขียนจะออกกันเด้อพี่น้องเลยเนาะ
มูลเป็นหนึ่งใบ
เออ
ขาบละใบได้พี่น้องครูวินเฮ็ดเลย โอ้ตายตาย
ร่างจริงเลย
เราเขาล่องมาแล้ว เออ ตัวละ ลูกชายงานชายดี ตัวหลังเนี่ย
ตั้งเหรอ
หลักเลย